EP 4 EP สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเราจะมาเจาะลึกจิตวิทยาของผู้สัมภาษณ์สายข้อมูลกันว่าเขามีลักษณะยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ลักษณะของผู้สัมภาษณ์สายข้อมูลนะคะ ก็จะบอกเลยว่าเวลาที่คุณไปสัมภาษณ์งานกับเขาเนี่ย เวลาที่เขาพูดนะคะ น้ำเสียงของเขาจะดูเป็นแบบ monotone ดูแบบไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ แล้วก็เวลาที่อธิบายอะไร ก็มักจะอธิบายแบบละเอียดมากๆค่ะ แล้วก็ชอบดูอะไรตามกฎเกณฑ์นะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของเหตุผลข้อมูลแล้วก็หลักการค่ะ แล้วเวลาที่คุณสัมภาษณ์กับเขาในขณะที่คุณพูดค่ะ เขาก็จะตั้งใจฟังทุกอย่างที่คุณพูดค่ะ แล้วเวลาที่คุณตอบสัมภาษณ์กับคนกลุ่มนี้นะคะ กับผู้สัมภาษณ์กลุ่มนี้เนี่ย เวลาที่เราตอบไปเราจะต้องตอบแบบตรงไปตรงมา แล้วก็อย่ารำคาญนะคะ ถ้าหากว่าเขาจะถามคุณแบบละเอียด หรือว่าอธิบายบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณเนี่ยอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ข้อมูลอะไรที่คุณไม่รู้ก็ตอบไปเลยตรงๆว่าไม่รู้นะคะ อย่าให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไป เพราะมันอาจจะเกิดผลที่ไม่ดีกับคุณได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนอย่าลืมเตรียมตัวทุกครั้งก่อนไปสัมภาษณ์งานนะคะ และถ้าวันนี้คุณต้องการ up skill ตัวเองในเรื่องของการตอบคำถามด้านการสัมภาษณ์งาน หรือสัมภาษณ์เรียนต่อก็ตาม และต้องการดึงศักยภาพภายในให้ดูโดดเด่นนะคะ คุณสามารถทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงานของพี่แอนนี่จะช่วยไกด์คุณฝึกคุณให้สามารถตอบคำถามได้แบบมืออาชีพค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save แล้วกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ